สวัสดีนะคะ ร้านเจ๊ตองซอย19นะคะ วันนี้วันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้มีสุกขายหน้าร้านนะคะ คุณลูกค้านะคะ มากันเลยนะจ๊ะมีสุกขายหน้าร้านนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ของเริ่มน้อยลงนะคะ ราคาจะขึ้นมานิดหน่อยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามแม่ค้าก่อนก็ได้นะคะ ร้านเจ๊ตองซอย19มีชะนีมีกระดุมมีหมอนทองนะคะ ช่วงนี้ลงรถเล็กไปแล้ว3คันเหลือ6ล้อกำลังลงอีก1คันนะคะ คุณลูกค้ามากันได้เลยนะจ๊ะร้านเจ๊ตองซอย19นะจ๊ะอยู่ตลาดไทนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะขอบพระคุณลูกค้ามากมายนะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบพระคุณมากมายนะคะ นี่นะคะ ร้านเจ๊ตองซอย19นะคะ สายๆมากันเลยนะคะ มีสุกสแปร์ไว้ให้ลูกค้าแล้วนะคะ วันแรงงานนะคะ วันหยุดชดเชยวันแรงงานนะคะ คุณลูกค้ามากันเลยนะคะ วันนี้มีสุกนะคะรีบมานะคะ เดี๋ยวสุกจะหมดนะคะ นี่นะคะ ร้านเจ๊ตองซอย19อยู่ตลาดไทนะคะ ขายทุกวันนะคะ ขายปลีกหน้าร้านทุกวันมากันเลยนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะร้านเจ๊ตองซอย19กันเลยทีเดียวนะคะ มากันเลยนะจ๊ะร้านเจ๊ตองนะจ๊ะอยู่ตลาดไทนี่เองนะคะ นี่นะคะวันหยุดลูกค้าก็จะมาอุดหนุนแบบนี้นะคะ ทุกวันนะคะ ขายทุกวันนะคะ มีราคาถูกๆให้ขายทุกวันนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ ร้านเจ๊ตองซอย19นะคะ รุ่นนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ รุ่นใหม่เริ่มวันที่10นะคะ วันที่10พฤษภานี้นะคะ จะมีรุ่นใหม่เยอะอยู่นะคะ นี่นะคะขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าท่านใดจะมานะคะ โทรมาสอบถามหรือโทรมาสั่งเอาไว้ได้นะคะ ช่วงนี้ของที่ร้านเข้าน้อยนะคะ ของที่ร้านเข้าน้อยนะคะฝากถามด้วยนะคะฝากโทรมาถามก่อนนะคะ บรรยากาศขายปลีกของเรานะคะ ก็จะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ตลาดไทเปิดให้ขายปลีกแล้วนะคะ มากันได้เลยนะคะลูกค้าขามากันได้เลยนะคะ ราคาขายถูกนี้เราขายแค่หน้าร้านนะคะโปรโมชั่นคนที่เดินทางมาที่ตลาดไทนะคะ ไม่ได้ส่งออนไลน์นะคะ คุณลูกค้าต้องนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้คุณลูกค้ามาเที่ยวตลาดไทนะคะ มากันได้เลย มาดูสินค้าด้วยตาตัวเองนะคะ ว่าราคานี้มันเป็นทุเรียนแบบไหนนะคะ มากันได้เลยนะคะ ร้านเจ๊ตองซอย19นะคะ อยู่ตลาดไทนะคะ ขอบพระคุณมากมายนะคะ สวัสดีนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ